ท่านประธานที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต18คลองสามวาครับ ท่านประธานครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมที่มีความรู้ความสามารถได้นั่งรับฟังปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับที่นำเรื่องนี้เข้ามา เหตุผลก็เพราะว่าผมเนี่ยสัมผัสกับสื่อตั้งแต่อายุประมาณ7 ขวบ สื่อมีหลากหลายประเภทหลายประเภทครับหลายท่านก็ได้อธิบายไปบ้างบางพอสมควรแล้วนะครับแต่ที่ผมบอกอย่างนี้เนี่ยนะเพราะว่ากองทุนนี้เนี่ยเราฟังดูเหมือนจะทำงานครอบจักรวาล แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีขอบเขตอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นท่านประธานครับ ถ้าเกิดท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ติดตามชมโทรทัศน์เมื่อสัก30 ปีที่แล้วแล้วพอจำได้นะเขามีรายการที่ชื่อว่าสโมสรพึ่งน้อย ถ้าใครพยักหน้านี่แสดงว่าพอมีอายุนะฮะพอเคยชม เราจะเห็นนะครับว่ารายการประเภทนี้เนี่ยในสมัยอดีตมีเยอะ และผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกสโมสรพึ่งน้อยพูดไม่อายครับท่านประธานครับ อยู่กรุงเทพเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าจะให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ในเชิงสื่อเนี่ยต้องไปแต่งเป็นมดแดงบ้างล่ะ ไปใส่เป็นช่อดอกไม้แล้วก็ไปเล่นละครเวทีออกโทรทัศน์บ้างล่ะ ผมจำได้ท่านประธานครับผมเป็นนักดนตรีไทย ในวงต้นข้าว สมัยก่อนเนี่ยนะฮะฝึกกับอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ มีความรู้สึกว่าผู้จัดการวงคืออาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ขออภัยที่เอ่ยนามท่านอยู่ภายนอกเนี่ยนะฮะ จะไปออกสื่อต่างๆเนี่ยมันแสนยากลำบากเข็ญเหลือเกิน แล้วก็ผมจำได้อีกเช่นเดียวกันท่านประธานครับศูนย์สังคีตศิลป์ที่อยู่ตรงสะพานผ่านฟ้าของธนาคารกรุงเทพเนี่ย เป็นจุดหนึ่งครับที่เผยแพร่สื่อสร้างสรรค์ และสถานีโทรทัศน์ช่อง3อสมทสมัยก่อนอยู่หนองแขมนะฮะ ผมไปออกได้ครั้งหนึ่ง แล้วก็จำความได้ครับว่าไปออกเนี่ยไม่เสียสตางค์ สถานีโทรทัศน์จัดรายการให้ครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ย สมัยหนุ่มๆเนี่ยนะตื่นเช้าไปโรงเรียนเนี่ยจะได้ยินรายการเจ้าขุนทอง6 โมงเช้าเนี่ยได้ยินท่านประธานครับถ้าท่านประธานพอจะดูโทรทัศน์เช้าๆเนี่ยจะพอได้ยิน ผมเชื่อว่าท่านพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ยื่นมาเนี่ยนะฮะ สอดรับกับผู้แทนราษฎร 3-4 ท่านทั้งจากฝ่ายค้านแล้วก็จากฝ่ายรัฐบาลครับ แต่ว่าผมมองภาพรวมอย่างนี้ท่านประธานครับว่าที่เราพูดกันว่าเหนือเมฆเนี่ยกองทุนนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเต็มที่ก็หาเงินมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ทำหน้าที่ในการจัดหาสื่อโดยการช่วยเหลือ ผมกำลังมองในภาพรวมของกองทุนแล้วก็พระราชบัญญัติฉบับนี้ครับฝากท่านรัฐมนตรีฝากท่านประธานและฝากท่านผู้แทนจากพี่น้องประชาชนครับ ผมไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญ แต่สิ่งที่ท่านจะทำเนี่ยนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆในวงการสื่อ และผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ เงินจะมาเท่าไหร่จะ500พันล้านหรือจะ 1,800 ล้านเท่ากับไทย PBS ทีวีไทยที่เขารับปีละ 1,800 ล้านบาทเนี่ยนะตัดมาสักครึ่งไหมครับให้กองทุนคณะนี้ไหม แต่ประเด็นมันก็คือว่ากองทุนนี้เนี่ยกำลังทำตัวลักษณะคล้ายกับบริษัทโฆษณาท่านประธานครับ บริษัทโฆษณาที่มีพื้นที่สีขาวเยอะ รายละเอียดไม่ว่าครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต วิทยุโทรทัศน์มาทางมือถือหรือแม้แต่กระทั่งบิลบอร์ด ท่านไม่มีอำนาจหรอกครับผมดูจากพระราชบัญญัติ36มาตราที่รัฐบาลเขียนแล้วก็พี่น้องประชาชนแล้วก็ท่านผู้เสนออีก40กว่ามาตรา แต่ท่านสามารถที่จะกดดันทางด้านสังคมได้ดังต่อไปนี้ครับ การกดดันทางสังคมของท่านเนี่ยนะ ท่านต้องทำเหมือนบริษัทโฆษณาครับ ท่านรู้ใช่ไหมครับว่าเวลาไหนคือ prime time prime time คือเวลาที่คนดูละครครับเหนือเมฆสองเรยาตบจูบอกสั่นขวัญแขวนอกหักรักคุด ถ้าพิธีกรหรือว่าดารานักแสดงคนไหนไม่มีข่าวหลุด ภาพหลุด ไม่ดัง อย่างนี้เนี่ยท่านมีโอกาสครับที่จะไปควบคุมหรือว่าแนะนำพี่น้องประชาชนได้อันนี้ถือเป็นงานเอกเทศของกองทุนนี้นะครับ ในเรื่องของสื่อไม่ปลอดภัยเนี่ยนะผมเชื่อว่าท่านมีความรู้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าโลกมันกว้างมากขึ้นครับ เดี๋ยวนี้ใครอยากจะดูหนังที่มันขออภัยนะท่านประธานครับว่าปิ๋วเนี่ย เขาบอกกดเข้าไปใน Google Search คำว่าว่าปิ๋วเนี่ยขึ้นมาเป็นหมื่นเป็นแสนเว็บ เด็กมีช่องทางเข้าเยอะแยะครับแต่ผมถามว่าเราจะไปปิดกั้นได้ยังไงเขานั่งอยู่ที่บ้าน แต่คณะกรรมการกองทุนที่ท่านกำลังหามาเนี่ยจะมาโดยทางไหนก็แล้วแต่รัฐบาลจะแต่งตั้งหรือจะใช้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมก็แล้วแต่เนี่ยนะ ผมมองว่าท่านต้องมีเป้าหมายครับว่าไม่ใช่การแทรกแซง ไม่ใช่การสั่งสอนแต่เป็นการแนะนำและเพิ่มจุดขาวให้มันมากขึ้นในวงกลมสีดำครับ ความหมายของผมก็คืออย่างนี้ท่านประธานครับ ข่าวดีประเทศไทย มีไหมฮะ จักรยานสีแดงยังคิดได้ นี่ถ้าเกิดซื้อจักรยานสีเหลืองเข้ามาเยอะๆของประธานสภาที่พูดเรื่องงานวันเด็กก็กลายเป็นประเด็นอีกแต่ว่าตรงนี้แหละครับคือหน้าที่ของคณะกรรมการและพี่น้องประชาชนที่จะเข้าไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญ ท่านเสนอสิครับว่าอำนาจของกองทุนนี้เนี่ยไม่ใช่การใช้เงินพอพูดถึงกองทุนปุ๊บมันคือเงินครับ พอมีเงินปุ๊บมันมีอำนาจท่านประธานครับต่อไปนี้ท่านจะซื้อเวลาช่อง7ได้ไหมล่ะ6 โมงเช้าถึง7 โมงอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งเท่าไหร่ท่านประธานทราบไหมครับ 200,000 นะค่าเวลา ช่อง7เนี่ยฮะราคายังราคาลดแล้วด้วยนะครับ ช่อง3นี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับช่อง9เนี่ยถ้า8 โมงครึ่งถึง9 โมงนี่150,000ครึ่งชั่วโมงแล้วท่านประธานครับเช่าเวลาเนี่ย นี่ยังไม่นับรวม production นะยังไม่รวมครีเอทีฟที่อยู่ในหัวอีกและเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องคิดต่อครับ ท่านไม่สามารถห้ามเรยาได้ท่านไม่สามารถห้ามเหนือเมฆ7เหนือเมฆ8ได้ถ้าเขาจะฉายครับ ท่านไปสั่งแบนเขาได้ยังไงนะฮะ ไม่ได้หรอกครับกองทุนนี้เพราะฉะนั้นไม่พูดถึงผมกำลังจะพูดถึงจุดขาวเล็กๆในวงกลมสีดำมันจะค่อยๆขยายครับ35เริ่มแล้ว46ทำท่าว่าจะดีก็เลิกไป56มาใหม่วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีท่านประธานครับ เรื่องต่อมาที่ผมอยากจะบอกท่านนะครับรายการดีๆสำหรับเด็กเนี่ยท่านต้องเอาให้ชัดครับ เหมือนท่านรู้เลยครับว่า1 ทุ่มคือข่าวจะมา 2 ทุ่มเนี่ยเราดูข่าวในพระราชสำนักจบปุ๊บรอดูละครต่อ4 ทุ่มดูคุณกิติสิงหาปัตย์ดูคุณนารากรติยายนช่อง7ดูช่อง3นี่คือเวลาที่มันฟิกแล้วเห็นชัดเจนครับ สมัยก่อนลูกชายผมเนี่ยนะฮะวันเสาร์อาทิตย์ท่านประธานครับชอบเปิดดูการ์ตูนช่อง9พอเปิดมา 7-8 โมงเนี่ยเขาเจอการ์ตูนและเป็นเวลาที่เด็กจะรู้เลยว่าอ๋อได้ซึมซับการ์ตูนที่มีแง่คิดต่างๆชื่นชมนะต่อยเซมเบ้ครับ ลูกผมพูดครับ ครับพ่อได้ครับมาจากการ์ตูนที่เป็นเชิงสร้างสรรค์ครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมันหลงลืมครับอะไรก็ข่าวการเมืองอะไรก็เรยาเมื่อเช้านี้ผมเจอคุณฉัตรชัยเดินไปตึกวุฒินะฮะ ที่เขามาชี้แจงเรื่องเรยา ผมก็ตื่นเต้นว่าเอ๊ะอะไรกันนักกันหนากับละครเพราะฉะนั้นกองทุนนี้เลยครับท่านผู้แทนประชาชนครับท่านต้องทำงานในเชิงรุกและทำให้คนจำได้ เช่นถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9ช่อง11ไทย PBS หรือแม้แต่กระทั่งทีวีดิจิตอลที่จะเกิดขึ้นอีก 30-40 ช่องเนี่ยท่าน fix เวลาเลยครับ กองทุนนี้มีหน้าที่ซื้อเวลาจากสถานีโทรทัศน์และสถานีโทรทัศน์มีหน้าที่ที่จะสนับสนุนส่วนลดพิเศษ100,000ลด 70% ได้ไหมเช่า 30,000 อย่างนี้นะครับมันเกิดความชัดเจนขึ้น ท่านห้ามไม่ได้หรอกครับถ้าเขาจะเขียนบทตบจูบจะไปกระแทกนักการเมืองฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล มันห้ามเขาไม่ได้ครับมันเป็นโลกเสรีทางความคิดแต่ท่านสามารถเพิ่มจุดขาวในวงกลมสีดำได้ครับท่านประธานครับ ประเด็นต่อมาครับ นอกจากท่านเป็นผู้ที่นำเสนอเรื่องราวของรายการแล้วเนี่ยนะครับมันมีทั้งข่าวดีประเทศไทยท่านทำได้ไหมครับ คือคนเบื่อครับวันๆดูแต่ข่าวร้ายประเทศไทยกันทุกวัน แต่ถ้าใครอยากดูข่าวดีประเทศไทยมาพบกับสถานีโทรทัศน์ของกองทุนตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ แล้วก็เปิดชมเลยแหมมันชื่นใจฮะ มีเด็กคนหนึ่งเหมือนเด็กหญิงวันลีเดินไป100 กิโลไปกลับเพื่อหาเงินเลี้ยงคุณยายฟังแล้วมีพลัง ข้าราชการทำงานเจอสสกวนๆบ้างแต่ตั้งใจทำงานก็โอเคสสเจอคนข้าราชการกวนๆบ้างแต่ตั้งใจทำงานเพราะดูสื่อสร้างสรรค์ เวลาผมดูโทรทัศน์เนี่ยท่านประธานครับผมมีปัญหามากกับเรื่องโทรทัศน์ เพราะผมแยกแยะไม่ออกครับว่าอันนี้เนี่ยผมดูแล้วผมเฉยๆกับอันนี้ลูกชายผมดูแล้วปฏิบัติตาม ทุกวันนี้เขาชอบขอโทษนะท่านประธานครับสกายคิก เพราะดูการ์ตูนคาเลนเจอร์ไอ้มดแดงมดเขียว V8 เป็นแผ่นซีดีอะไรเยอะแยะไปหมด ผมก็พยายามจะหาเด็กหญิง อะไรอะพึ่งน้อยผจญภัย นักสำรวจมาแต่เด็กดูไม่ได้10 นาทีท่านประธานครับบอกพ่อ forward เถอะไม่อยากดู เพราะมันไม่ได้เกิดแรงกระตุ้น กองทุนนี้ครับท่านไม่ได้ต้องไปใช้ผ่านสื่อโทรทัศน์จากฟรีทีวีท่านมีเงินไม่พอหรอกครับไทย PBS มีเงินปี 1,800 ล้านยังทำได้เท่านั้นนะฮะ แล้วผมถามว่ากองทุนท่านมีเท่าไหร่ ถ้าท่านมีกองทุนประเดิมรัฐบาลมอบให้ 1,000 ล้านบาทผมเชื่อว่าไม่ถึง แล้วท่านจะไปรอเงินบริจาคต่างๆนานาเนี่ยนะ ลำบากครับ เรื่องต่อมาที่เกี่ยวข้องกันครับ เมื่อท่านเป็นผู้สร้างและท่านเป็นกระบวนการที่ภาษาเขาเรียกกันว่า gatekeeper หรือการควบคุมสื่อที่จะออกไปเนี่ยนะ ท่านต้องมีคนมีความรู้ความสามารถ ไม่ต้องเป็นกลางหรอกครับ จะใครก็แล้วแต่ขอให้มีความรู้ความสามารถในด้านสื่อและมองลงไปที่เด็กและเยาวชน ไม่ต้องยุ่งการเมืองไม่ต้องยุ่งเรื่องเศรษฐกิจเอาพัฒนาปัญญาของเด็กเพื่อให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าอย่างนี้คือเหตุผลที่น่าจะทำนะครับ เรื่องต่อมาที่ผมพูดนะครับว่ากองทุนนี้เนี่ยท่านไม่ได้มีอำนาจใหญ่โตเลยครับ เต็มที่ท่านก็มีสตางค์แต่สตางค์ของท่านเนี่ยแปรเปลี่ยนเป็นกระดาษได้ครับ กระดาษที่ผมว่าเนี่ยนะสมมุติผมเป็นผู้ผลิตรายการบริษัทจิรายุห่วงทรัพย์จำกัดผลิตรายการป้อนให้กับช่อง3เป็นรายการตอนตีหนึ่ง ค่าเช่าเวลา 30,000 กลุ่มเป้าหมายก็ไม่มีเด็กดูอยู่แล้วล่ะครับมีคุณพ่อคุณแม่ แต่ท่านที่เคารพครับท่านประธานครับฝากไปยังคณะกรรมการที่จะมีโอกาสเป็นในอนาคตและถูกบันทึกไว้ในที่นี้ครับ บางเรื่องเนี่ยเรามักจะสื่อสารถึงเด็กโดยตรง แล้วให้เขาคิดเองแต่บางเรื่องมันไม่จำเป็นหรอกครับสื่อสารถึงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็สื่อสารต่อไปยังเด็กได้ เพราะบางทีผู้ใหญ่ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องครับบางเรื่องเขาก็ไม่เข้าใจทุกเรื่องแต่ได้รับความรู้จากผู้ใหญ่ ท่านประธานเคยฟังเพลงของพี่แจ้ไหมฮะ หนอนน้อยตัวหนึ่งเด็กคนหนึ่งไปเอามาไว้ใต้หมอนแล้วใส่แล้วนอนฝันดี ไม่เคยได้ยินครับเด็กไม่รู้หรอกแต่รู้จักผู้ใหญ่ท่านประธานครับเพราะผู้ใหญ่บอกด้วยเพลง อย่างนี้เนี่ยท่านหยิบมาไหม เพลงเช่นนี้ท่านเอาไปเปิดในวิทยุท่านซื้อเวลาเลยแล้วท่านอธิบายต่อ มันเป็นปัญญากับผู้ใหญ่ครับและผู้ใหญ่ไปอธิบายเด็กว่าความสวยมันไม่ได้อยู่ในหีบหรอกมันคือธรรมชาติเพราะฉะนั้นผมจึงบอกท่านต่อไปครับว่าการที่จะสร้างสรรค์ประเทศไทยด้วยสื่อสร้างสรรค์และปลอดภัยเนี่ย ท่านต้องเป็นผู้ให้แปลเงินจากกองทุนเป็นกระดาษครับความหมายกระดาษก็คือประกาศนียบัตร ท่านต้องมีครับ สื่อไหนก็แล้วแต่ที่ท่านคิดว่าคณะกรรมการมีเหตุมีผลเนี่ยนะท่านให้ประกาศนียบัตรบอกเลยครับรายการ ตอนเช้าสตรอเบอรี่ชีสเค้กดูแล้วกลุ่มผู้หญิงแต่งตัวโป๊เกินไปหรือจะแต่งตัวดีเกินไปท่านมอบรางวัลครับ แต่ถ้าไม่ใช่สื่อที่มันเป็นกลุ่มของสื่อปลอดภัยสื่อสร้างสรรค์จะตบจูบตบจูบเนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาครับเขามีกระบวนการตรวจสอบทางสังคม ประชาชนห้ามไม่ได้บางคนยังชอบดูละครน่ะแต่ท่านมีอำนาจในการเสนอสิ่งเข้าไปในละครนั้นได้ครับ เดี๋ยวนี้ผมดูละครตอนกลางวันท่านประธานครับเสาร์อาทิตย์มีเวลาเปิดโทรทัศน์ดู โฆษณาแฝงเข้าไปเยอะครับพิธีกรบ้างละดาราใส่เสื้อยี่ห้อสินค้าเดินกันหยิบกาแฟแก้วนั้นเปิดตู้เย็นมาเห็นเบียร์ยี่ห้อนั้น เยอะแยะไปหมดครับท่านก็ทำเช่นเขาได้เหมือนกัน ไม่ได้ให้เขาทำได้อย่างเดียวเนี่ยฮะท่านอาจจะเปิดประตูมาเจอคัมภีร์ หรือเจออะไรที่ดีๆแล้วแทรกเข้าไปก็ย่อมทำได้ครับ ละครเรื่องหนึ่งเราดูหนังต้นเรื่องแต่นาทีที่1ถึงนาที120ท่านประธานครับ พระเอกเนี่ยมันจะไปดังตอนท้าย แรกๆมันก็เลวร้ายมามีตบมีจูบมีสารพัดแต่สุดท้ายปลายทางจบแบบ happy ending ทุกคนยกนิ้วให้กับพระเอกตำรวจมาอย่างนี้เป็นต้น ไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องใช้เงินทุกสิ่งทุกอย่างใช้ปัญญาและให้ความรู้สึกกับองค์กรต่างๆเหล่านี้นะครับ นอกจากนี้ท่านประธานครับสื่อสร้างสรรค์เนี่ยเรามักจะมองโทรทัศน์ รูปแบบใหม่นะครับหลานผมเรียนมหาวิทยาลัยเรียนทางด้านสื่อสาร เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในมหาวิทยาลัยเยอะ แล้วคิดในเชิงบวก เชิงลบไม่ต้องพูดถึงนะฮะท่านพูดกันไปเยอะแล้วอินเทอร์เน็ตอันนี้แล้วแต่เชิงบวกคือ การสนับสนุนกิจกรรมของเด็กในรูปแบบสื่อสาธารณะ เช่น นักศึกษาคณะหนึ่งอยากจะทำละครเวทีเป็นละครน้ำดี เขาทำละครเวทีจบนะครับมันก็อยู่แค่บนเวทีจบแล้วจบกันนะฮะมีเพื่อนดูอยู่ประมาณ100 คนแค่นั้นเองครับแต่ถ้ากองทุนนี้เข้าไปสนับสนุนไปบันทึกเทปนะฮะเอาออกมาขยายความต่อเพราะดูแล้วนี่สุดยอดเด็กคิดต่อแล้วได้ปัญญาอย่างนี้ท่านต้องสนับสนุนด้วยวิธีการเช่นนี้ครับเพิ่มจุดดำขออภัยครับเพิ่มจุดขาวในวงกลมสีดำให้มันขยายวงมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นการทำสื่อสร้างสรรค์และปลอดภัยไม่ได้หมายความว่าต้องไปห้ามคนอื่นเขานะ เพราะฟังมาในส่วนใหญ่ไม่อยากให้ไอ้นั่นออกไม่อยากให้รายการนี้ ที่ผ่านมาท่านประธานครับ มุมมองของคนดูสื่อเนี่ยนะอยู่ที่คนมองครับสามคนยนต์ตามช่องครับ บางคนบอกว่าโอ้ยดูเหนือเมฆชอบ เพราะว่าจะได้รู้บางคนบอกโอ้ยไม่ได้เดี๋ยวกระทบคนนั้นคนนี้บางคนบอกโอ้ยไม่ได้มีกฎระเบียบ มันตอบไม่ได้จริงๆครับว่าแบบไหนแต่พวกท่านก็ไม่ใช่ผู้พิพากษาที่จะไปชี้ผิดชี้ถูกว่าแบบนั้นถูกแบบนั้นผิด ท่านกำลังเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ของเยาวชนในปีนี้ถ้าพระราชบัญญัติฉบับนี้ผ่านนะครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยนะฮะก็คือว่าท่านได้เพิ่มจุดขาวๆบนวงกลมสีดำด้วยวิธีการหลากหลายรูปแบบครับเช่นสร้างสรรค์ ส่งเสริมและประณาม ประณามในความหมายของผมไม่ได้ไปชี้หน้านะฮะว่าไอ้รายการนี้อย่าไปดูฉอฉิงน้อยไปแล้วนอหนูนี่น้อยไปแล้วมันต้องงองู คือโง่เท่านั้นถึงจะดูได้ ไม่ได้ครับวิธีการผมเชื่อว่านักครีเอทีฟเนี่ย ผมเรียนจบมหาวิทยาลัยผมเป็น copywriter ผมเขียนคำโฆษณาลมมันเย็นสารพัดผมทำโน่นทำนี่ผมรู้ว่าวิธีการแทรกซึมเข้าไปในด้านสื่อสร้างสรรค์จะทำอย่างไร เวลามาเป็นผู้แทนราษฎร ตอนเป็นนักข่าวตอนเป็นผู้ประกาศข่าวมีคนบอกโอ้ยอดเยี่ยมพอบอกเป็นนักการเมืองทุกคนแบบ อะไรล่ะครับ เพราะฉะนั้นการทำสื่อสร้างสรรค์ท่านต้องสร้างสรรค์ส่งเสริมและประณาม ประเด็นต่อมาครับเรื่องของคณะกรรมการ ที่มานะครับผมดูจากพระราชบัญญัติที่ลักษณะคล้ายกันเนี่ยนะก็คือว่าจะใช้คนของกระทรวงวัฒนธรรมของท่านรัฐมนตรี ไม่ติดใจครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาคนหลากหลายนะฮะ ผมอ่านดูก็ไม่ได้ว่าอะไรครับท่านห้ามนักการเมืองห้ามโน่นห้ามนี่พวกผมไม่ได้ติดใจครับแต่ผมได้แสดงความคิดเห็นในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ผมฝากท่านคณะกรรมการวิสามัญนะคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ท่านจะเข้าไปประชุมนะครับ สถานะของกองทุนเนี่ยท่านโชคดีครับ มันเป็นงบประมาณแบบที่ผมเรียกว่าแบบปลายเปิด คือทำเท่าไหร่ก็ได้เข้ามาเท่าไหร่ไม่ต้องออกเพราะท่านไม่ต้องส่งคืนคลังเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเนี่ยอย่าให้มันเกิดเหมือนในอดีตครับ บันทึกไว้ในที่นี้ก็คือว่ากองทุนนี้จะทำเพื่อการสร้างสรรค์โดยเชิงกลยุทธ์คือการรุกรับและชื่นชม ผมหวังครับว่าจะเห็นรายการตอน 8 โมงเช้า วันเสาร์อาทิตย์ ผมชอบช่อง 7นะฮะนี่ชมตรงๆจักวงเลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะก็ยังเห็นจนอายุ40กว่าเนี่ยยังชอบอยู่เลยนะ คือแม้จะไม่ได้อะไรมากก็รู้ละเสด็จพี่จะไปนั่นเสด็จน้องจะมานี่พระมเหสีจะนั่งตรงนี้ แต่มันได้วัฒนธรรมความเป็นไทยอย่างน้อยเราก็ยกมือสวัสดีเราเดินก้มหลังอ่อนๆผ่านผู้หลักผู้ใหญ่เรามีมารยาทจากละครจากภาพยนตร์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรามั่นอกมั่นใจว่าเปิดมาแล้วเจอ แต่หลังๆนี่มันจะเริ่มทานไม่ไหวครับสถานีโทรทัศน์บอกว่าถ้าให้เธอเช่าชั่วโมงละ 300,000 แต่ถ้าฉันให้คนอื่นเช่าชั่วโมงละ 500,000 เงินมันไปควบคุมทุกอย่างหมดแล้วในกลไกประเทศนี้ครับ สรุปโดยใจความสั้นๆอย่างนี้ท่านประธานครับรัฐบาลมีหน้าที่ส่งเสริมนะครับแต่ไม่ใช่แทรกแซง มีหน้าที่ส่งเสริมเงินทุนและชี้นำปัญญาและให้อาวุธครับ ท่านมีช่องของรัฐบาลเยอะแยะมากมายเอกชนท่านขอเขาไม่ได้แต่ท่านมีกลไกของรัฐครับทั้งอัตราภาษี อีกนิดเดียวท่านประธานครับหลายท่านรู้จักหมู่เกาะนามิ ผมไม่เคยไปครับประเทศเกาหลี แต่ผมทราบความจากน้องๆบอกว่าเนี่ยพี่ถ้าเกิดมีโอกาสอยากไปเที่ยวเกาหลีผมถามว่าทำไมครับเขาบอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมเกาหลีเนี่ยเขามีแคมเปญพิเศษ 8,000 กรุงเทพเกาหลี ผมถามคุณจะไปดูอะไรเขาอยากไปดูหุ่นสองคนที่ยืนกอดกันผมจำชื่อหนังไม่ได้ท่านประธานครับแต่ว่าเป็นเกาะนามิที่รัฐบาลของเกาหลีใต้ส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วก็มาฉายในเมืองไทยทำให้คนนี่แห่แหนอยากจะไปครับอย่างนี้เนี่ยกองทุนต้องทำนะฮะ นอกจากทำในประเทศแล้วให้คนไทยดูแล้วประเทืองปัญญาต้องทำให้ต่างชาติเขาเห็นด้วย ว่ามา Make in Thailand แล้วเนี่ยไม่ใช่ไปพัทยาอย่างเดียว มันต้องไป ที่อื่นตลาดน้ำไปวัดพระแก้วไปเจ้าพระยาบ้างอย่างนี้ก็ต้องทำนะครับกองทุนนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องผมฝากข้อคิดไว้อย่างนี้ครับว่าอำนาจเป็นของท่านครับอำนาจเป็นของท่านท่านจะจัดการบริหารเรื่องนี้อย่างไรก็คิดถึงเด็กน้อยตาดำๆที่เริ่มเติบโตขึ้นมาจะได้ไม่เป็นเด็กแข็งกร้าวแล้วก็รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนขอบพระคุณครับท่านประธานครับ